สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่แมนมีธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ ชั่วโมงนี้เลยก็คือ เอ เอ ไนน์ เอ เอ ไนน์ มี partner ที่ดีที่สุดก็คือ เอ เค Healthy Pro เป็นโรงงานผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงมากๆเลยนะครับ และข้อดีก็คือราคาถูกมากๆเลยเพียงแค่หลักร้อยทุกชิ้น และก็ที่สำคัญสมาชิกใช้แล้วก็เห็นผลชัดเจนมากๆเลย เห็นผลชัดเจนมากๆ แล้วก็มีการซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สมาชิกเกิดรายได้นั่นเอง การเริ่มต้นง่ายๆที่นี่นะครับ เพียงแค่ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นทุกท่านก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเรียนรู้ลงมือทำนะครับ ก็จะมีรายได้แบบพี่แมนแบบนี้นะครับ เข้ามาทุกวันแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาอย่างต่อเนื่องอาจจะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาตลอดเลย ซึ่งรายได้ตรงนี้ที่เราจะได้ในแต่ละวันเนี่ยนะครับ เราสามารถรับถึง สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อวัน สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อวัน โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้ว ที่เหลือคือกำไรตลอดชีพนั่นเองนะครับ วันนี้ใครที่ต้องการสร้างรายได้ชั่วโมงนี้นะครับ ใครที่ต้องการสร้างรายได้ชั่วโมงนี้นะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ทักหาพี่แมนได้เลยนะครับ ยินดีที่จะแบ่งปันให้กับทุกทุกท่าน พี่แมนก็จะมาบอกวิธีการสร้างรายได้ยังไงนะครับ ให้เกิดขึ้นทุกวันแบบนี้ ทักมาได้เลยนะครับ